สำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ปลอดภัย ผมก็แนะนำนี่เลยครับเรือจีโร่ครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับ ตามค่าเงินของแต่ละวันนะ แต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับ โอ้ยสื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel สำหรับวันนี้เราก็มาอยู่เกม เจ็ดบาปเป็นอย่างเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปในวันนี้ครับ วันนี้เนี่ยผมก็จะมาพูด Preview Patch Update นะครับที่จะ Update เข้าเกมในวันพรุ่งนี้ครับแต่ว่าก่อนที่เราจะไปดู Patch Preview ของสัปดาห์นี้นะครับก่อนอื่นเลยนะครับผมต้อง บอกเพื่อนๆตรงนี้ก่อนนะเพราะว่าเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยอาจจะยังไม่รู้นะครับเพราะว่าสัปดาห์นี้มันมีกฎพิเศษมาครับ นี่ครับ กิจกรรมจัดอัศวินคนเดียวกันลงทีมนะครับก็สำหรับกิจกรรมนี้นะครับเขาก็มีอธิบายคร่าวๆนะว่าเงื่อนไขคืออะไรนะครับเราไม่สามารถเอาตัวละครเหมือนกันสองตัวเนี่ยลงทีมเดียวกันได้นะครับเอาจริง <laughs> ไอ้ตรงนี้เนี่ยไม่ต้องบอกก็น่าจะรู้นะเพราะว่ายังไงเราไม่สามารถโคลนตัวออกมาเป็นสองตัวได้อยู่แล้วนะครับแต่ว่าเราจะสามารถจัดอัศวินคนเดียวกันนะครับแต่ว่าเป็นคนละตัวละครนะลงทีมได้ครับส่วนกฎอื่นๆนะครับจะเหมือนเดิมเลยนะครับและกิจกรรมนี้จะถูกปรับใช้ใน PVP ในโหมดสามัญเท่านั้นครับก็สำหรับสัปดาห์นี้นะครับผมบอกเลยเพื่อนๆน่าจะมีทีมแปลกๆของแปลกๆนะครับออกมาให้ได้ดูกันเยอะเลยนะแน่นอนสำหรับผมนะครับหนึ่งในตัวอวยที่สุดของผมนะก็จะเป็น King นะครับสำหรับ King เนี่ยผมก็ลองไปจัดเล่นมาแล้วเพื่อนๆตบบอทไปเรียบร้อยนะครับหนึ่งทีสำหรับใครที่อวยตัวละครไหนนะครับแล้วก็มีตัวละครซ้ำกันเยอะเนี่ยไปลองจัดเล่นกันดูนะครับน่าจะสนุกไม่น้อยนะก็ต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปดู Preview Patch Update กันเลยครับดีครับแจ้งปิดปรับปรุงและ Update ในวันที่ สิบสี่ เดือน สิบสอง นะครับสำหรับวันพรุ่งนี้จะมีการปิดปรับปรุงเซิร์ฟนะครับตั้งแต่เวลาบ่ายโมงครึ่งจนถึงบ่ายสองโมงครึ่งนะครับเป็นระยะเวลาทั้งหมด หนึ่ง ชั่วโมงเพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็อย่าลืมมา logout ออกเกมก่อนเวลาบ่ายโมงครึ่งนะครับเพื่อป้องกันข้อมูลเสียหายนะสำหรับสัปดาห์นี้นะครับถือว่าเป็น Dead Week นะจะเรียกว่า Dead Week ก็ไม่ถูกนะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยอยู่ในช่วงกิจกรรม Festival นะครับเป็นสัปดาห์พักผ่อนแล้วกันกิจกรรมที่ Update เข้ามาใหม่ในรอบนี้นะครับมีอะไรบ้างนะครับอย่างแรกเพิ่มกิจกรรมครบ สองจุดห้า ปี Grand Cross ครึ่งแรกนะครับสงครามบอสกิจกรรม Return ภาคสองเมาแหลกนะครับกับสูตรแลกเปลี่ยนเนี่ยก็จะถูกเพิ่มเข้ามานะครับส่วนกิจกรรมต่อสู้นะครับสัปดาห์นี้เนี่ยจะถูกเพิ่มเข้ามาถึงสองอันเลยครับยินดีต้อนรับสู่โรงเตี๊ยมสว่างปามอย่างงดงามนะครับกับเรื่องลึกลับของ Elizabeth นะก็อย่าลืมไปเคลียร์กันด้วยนะครับสำหรับรางวัลเคลียร์ครั้งแรกของกิจกรรมโรงเตี๊ยมนะครับได้สร้อยคอระดับ เอส เอส อาร์ ด้วยนะและกิจกรรม rerun นะครับบริจาคให้หมู่บ้านก็กลับมาอีกแล้วครับสำหรับรอบนี้นะครับก็ระยะเวลาเนี่ยอยู่หนึ่งอาทิตย์นะครับใครที่สร้อยคอขาดแคลนนะครับก็อย่าลืมไปบริจาคให้หมู่บ้านนะครับหมู่บ้านละหนึ่งล้านทองด้วยนะถ้าบริจาคครบหกหมู่บ้านนะครับก็ใช้เงินทั้งหมดหกล้านทองจะได้สร้อยอย่างละหกชิ้นครับ ส่วนการแก้ไขระบบรอบนี้นะครับจะมีการเพิ่ม stage reverse แบบพิเศษนะครับสำหรับ stage พิเศษนะครับจะประกอบไปด้วยเนื้อเรื่องกิจกรรมแล้วก็เนื้อเรื่องพิเศษทั้งหมดรวม สิบ stage นะครับก็ของรางวัลที่ได้นะครับถ้าเราเคลียร์หมดเนี่ยน่าจะเป็นของรางวัลข้างบนตรงนี้นะจะมีเพชรรวม สิบห้า เม็ดนะครับแล้วก็ตั๋วการันตี เอส เอส อาร์ อีก สาม ใบครับอื่นๆนะครับจะมีแจ้งล่วงหน้าเรื่องการลบวัตถุดิบครับวัตถุศักดิ์สิทธิ์ของ เค โอ เอฟ นะครับซึ่งวัตถุครับวัตถุศักดิ์สิทธิ์ของอัศวิน เค โอ เอฟ ที่เก็บอยู่ในคลังนะครับจะถูกลบออกนะครับพร้อมการปิดปรับปรุงในวันที่ สิบสี่ เดือน สิบสอง หรือว่าวันพรุ่งนี้นะครับซึ่งรายละเอียดของที่จะถูกเอาออกนะครับจะมี สาม ชิ้นก็คือต้นกำเนิดมิติเค้าลางของรอยแยกแล้วก็ผลึกพลังเวทที่ไม่เสถียรนะครับสามอันนี้จะถูกเอาออกแล้วนะเพราะฉะนั้นใครที่ดองไว้นะครับยังไม่ได้ใช้เนี่ยก็อย่าลืมไปใช้กันด้วยนะครับและสุดท้ายครับแพ็กเกจกับกิจกรรมที่สิ้นสุดลงนะครับสงครามบอสกิจกรรม Return ภาคหนึ่งคีมาล่านะครับและศูนย์แลกเปลี่ยนเนี่ยก็จะถูกเอาออกนะครับโอเคก็สำหรับอาทิตย์นี้นะครับสิ่งที่ Update เข้ามาเนี่ยก็มีเพียงเท่านี้เลยนะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมเอาไว้เท่านี้แล้วครับสำหรับใครที่ชอบอยากจะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปนะครับอย่าลืมกดไลค์ Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
シャイニングスター綴れば夢に眠る幻が手のひらに降り注ぐ新たな世界へ I'll be for my sensation 果てしない道の向こうでまぶたの裏。